กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันในแมป The Maze ในเกม Roblox กันเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ
ใช่
เราจะมาล่าท้าผีในเขาวงกตกันนะคะ เห็นเขาบอกว่ามัน
ดูกันว่าจะ
เฮี้ยนมากเลยนะที่เนี่ย มีสัตว์ประหลาดอยู่ด้วย
จะเฮียนสักแค่ไหน
ไปดูกันเลยค่ะ
<laughs> อันนี้คือ อันนี้คือรอยอะไรคะทุกคน อันนี้คือ
โอ้เหมือนว่ามีแบตเตอรี่ด้วยนะไฟฉายอะไป
ใช่ไฟฉายมีแบตเตอรี่ด้วย
เดินไปนะคะทุกคนเดินไป
ต้องใช้ในความจำเป็น
เดินตามเจ๊มาเลยนะคะ เจ๊ไม่กลัวค่ะ ไม่รับรองนะคะ
ไม่กลัวทุก
ว่าท่านจะ เป็นยังไงว้าย โอ้
คนลงไป มันมืดมาก
ฉันโดดลงมาแล้ว โดดมาลงมาข้างล่างแล้ว โอเค ทุกคนโดดลงมา
ทุกคนคะตอนนี้คือมันมืดมาก
โอ้โห
นี่คือต้องใช้ไฟฉายเลย
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ด้วยกันสองคนนะคะ ไม่คิดว่าเราจะรอเพื่อนมาเลยเหรอ
เอาเพื่อนลงมาดิคะ รออะไรอ่ะ
เพื่อนๆไม่ลงมา
มันไม่เห็นมีอะไรสักหน่อย
เพื่อนๆเราไม่กล้าลงมากันว้าย โอเค ถ้าสารไฟฉายหมด เราใช้กล้องแทน โอเคไหม
โอ้แต่มันน่ากลัวมาก
แล้วทำไมเราต้องมาอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ย ฉันไม่ชอบเลยอะ ตรงนี้ทางตัน
แล้วทำไมเพื่อนมันไม่ลงมากันอ่ะ
อ๋อ ตรงนี้หลบได้
โอ้หลบ แสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ
เพื่อนๆเราไม่ลงมากันอะแล้วเข้ามาแล้วก็คือยืนเอ่อๆกัน พิมพ์แชทกันแค่นี้ โอ้โห เบื่อ อืม อืม
น่ากลัว
ถ้ามีตัวอะไรมาปิดไฟฉายและซ่อน
แป๊บนึงนะเธอ เธอราชิแป๊บนึง เธอไปไหนอ่ะ อ๋อนี่
ล่าสุดเล่นเกมกลัวจริงแล้วหนึ่ง
โอ้ย น่ากลัว น่ากลัว
น่ากลัวไม่เอาไม่ได้ไม่ได้กดคลิปไปแล้ว
เราอุตส่าห์ทุ่มทุน ไฟแดง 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 ไฟแดง
เจ๊เราด้วย กลัวเหมือนกันนะ
เฮ้ยตรงนั้นมีประตู เธอไปเช็คทางหน่อยได้ปะ
ฉันก็กลัวเหมือนกันนะ งั้นเราหลบอยู่ตรงนี้ก่อนไหม
ต้องหาอะไรมาเปิด
เจ๊มันหลบไหม
ไม่มีใครลงมา
ตบคลิปเลยไหม
โอ้โห
ใครที่จะรับไหว
ตอนนี้นะคะ อีเจเป็นนางเอกนะคะ ดูหลังด้วย ตอนนี้เราจะใช้กล้องแทนนะคะ ใช้กล้องแทน เดินไป
แล้วทำไมเพื่อนมันไม่ลงมากันนะ
อีพวกคนทรยศ
เธอมันน่ากลัว
นี่มันน่ากลัว
เมื่อกี้มัน เจ๊เปิดคลิปใหม่ไหมล่ะ
นี่เราก็ลงมาแล้วแล้วก็ reset เลยไหมล่ะ
เออ reset เลยจบ
อย่าเพิ่ง reset ฉันขอ เราเดินมาเรื่อยๆเตรียมตัวปิดคลิปได้ เฮ้ย
นะคะ
หันไฟฉาย อ่าแบตเตอรี่เออใส่ยังไงวะ ฉันว่าเรา reset เถอะ
จริงมันน่ากลัวเกิน
แอะ ตาย
เย้ ว้ายมีตัวอะไรไม่รู้ออกมาจาก
เหรอ
ใช่
เฮ้ย
ไปมีตัวอะไรไม่รู้ออกมาจากถ้ำ มันน่ากลัวเกินไป
ไฟแดงฉันว่าแล้วว่ามันต้องมีตัวอะไร
มาไม่ได้
เนี่ยเพื่อนๆเรามันไปกันแต่มันไม่ลงมากันคือยังไงของพวกมัน
ใช่ มีตัวอะไรเราอยู่เธอ
มานี่
มาด้วย
นี่อีเนี่ยอีเนี่ยยืนทำอะไรอีนี่นั่งทำอะไร
ย้าย
นั่งก้มทำอะไร ลงมานะคะทุกคนลงมาค่ะอ้าวสวัสดีเพื่อน นี่ไงเพื่อนๆเราลงมาแล้ว เอาลงมาทุกคนลงมาลงมา เราเราจะต้องมาจนภัยกันนะ ว้าวเฮ้ยรอบนี้เรามีเพื่อนเย้ ตอนนี้เราอยู่กันในเขาวงกตแล้วนะคะในรอบที่สองนะคะเราเข้ามาใหม่ค่ะเนื่องจากว่า
มันน่ากลัว
เพื่อนๆเราไปไหนหมด อ๋ออยู่นี่กันหมดโอ้ย มานี่ดูมานี่เพื่อนมานี่มานี่มานี่
เราลง ฉันอยู่กับเพื่อนนะ
อ้าว สวัสดี อย่างนี้มาทำอะไรเนี่ย นั่ง
เธอฉันอยู่กับเพื่อนหัวแดงอ่ะ
เพื่อนหัวแดง สรุปก็คือตอนนี้นะคะเราแยกทางกันนะคะเนื่องจากว่าฉันลืมเปิดไฟแล้วพวกคุณไปไม่รอฉัน เพื่อนจะไม่มากัน
ตัวอะไรเนี่ย
เจอมันตรงไหน
ไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นลูกกระตามันมากเลย
ตายสิ้น
เธอมันน่ากลัว
เพื่อนไม่มากับฉันเลย
เธอฉันตายแล้วมันก็น่ากลัวด้วย ทุกคนเนื่องจากเราขีด เราเลยไม่ค่อยกล้ากลับไปสักเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องไป
ว้าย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  มันมาแล้วมันมาแล้วทำไงทำไง ช่วยด้วย ไม่ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่อ้อหลงหลงตาย เจอเรียบร้อยเพื่อนฉันโดนแห่ตายไปแล้วคนหนึ่ง
ไอเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวมันเป็นกลมๆอ่ะ
ใช่มันเป็นตัวกลมๆแต่ที่ฉันเห็นมันมีเลือดไหลออกจากตาด้วย
มันน่ากลัวมากเลยแพ้
ไปทุกคนเราเราไปใหม่กันเราไปใหม่กันรอบนี้เราจะไปเป็นกลุ่มนะคะ ทุกคนลงมา งั้นฉันลงไปก่อนนะทุกคน รอรอรอเพื่อนๆข้างหลังด้วยรอเพื่อนๆข้างหลัง เอาเลยนะไปเลยนะ See you
เออเพื่อนมันไม่ เจ๊ เพราะแต่เพื่อนมันไม่ลง
เธอก็ลงมาเลย โอเคยอดเยี่ยมทีนี้เราอยู่ด้วยกันสองคนอีกแล้ว
ใช่ก็ เราพอเราอยู่ตรงถ้ำใช่ไหมมันก็เดินลงมันก็เดินหนีไปเลย ไม่ต้องกลัวเรานำไปเรื่อย
ตอนนี้เราอยู่กันในแมปที่สองนะคะทุกคน เมื่อกี้นี้ลืมอัดขออภัยด้วยนะคะ อ้าวตอนนี้มีสองทางไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ทุกคนไปทางนี้
ไม่ลงเชื่อลงไปแล้ว
ไป ลง
โอ๊ย
สวัสดี เอาไปทางไหนกันนะซ้ายหรือขวา ว้าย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  เปิดมามันพุ่งมาหาเลย
เธอเธออยู่ไหนอะ
เฮ้ยเออ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ ไง เฮ้ยตอนนี้เราเจอปีศาจนะคะเปิดมาเราเจอปีศาจกลางคันเลยแล้วเราอยู่กับเพื่อนๆตอนนี้นะคะ
เธอฉันอยู่คนเดียว
ตอนนี้สัตว์ประหลาดมาอยู่ฝั่งฉัน
ตอนนี้ฉันแอบอยู่ในหลุมคนเดียวนะเนี่ย
นางกุ้ยเดินไป แล้วก็ไม่รอกันรีบกันน่ะ ตอนนี้ฉันอยู่กับเพื่อนๆนะคะเราดูสัตว์ประหลาดกันอยู่
ฉันขอไม่ตามไปนะเพราะว่ามันน่ากลัว
ถ่ายรูปเอาไว้ เพื่อนอย่าไปใกล้มันนั่นไงมันตบตายเลย ว้าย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เพื่อนฉันตายหมดแล้ว ช่วยด้วยฉันหลงช่วยด้วยฉันหลง ไม่ ว้ายว้าย เออหลง อืม ช่วยด้วย ไม่ แอะ และผลลัพธ์ของคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือ ไปไม่รอดค่ะ เราร้องห่มร้องไห้เลย เป็นคลิปเดียวที่คิดว่าน่ากลัวที่สุด
เพราะมันน่ากลัวเกินไป
เป็นคลิปเดียวเลย และเราจะไม่กลับมาเล่นแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่ามันน่ากลัวเกินไปและเพื่อนๆนิสัยเสียกันมาก เขาไม่ลงไปกับพวกเรา เนื่องจากว่าเขากลัวกันนะคะ ปิดคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะ เฮ้ย อีแมคโดนัลล์อย่ามาบัง
เอ้ยมีคนโดนทอง
และสิบ <laughs> และคลิปนี้นะคะ
เฮ้ย
และในคลิปต่อไป จะเป็นคลิปอะไร ติดตามกันได้เลยค่ะ วู้ บ๊ายบายค่ะ วู้